สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 24 มกราคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับของวันที่ 23 นะคะ เดี๋ยวค่อยดูแนวทางของตัวใหม่เนาะ ซึ่งวันที่ 23 นะคะ แอดให้เด่นที่ 3 กับ 2 ไปดู แอดอัดไปแล้วนะ แอดเขียนผลผิดพี่น้องต้องทำใหม่นะคะผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ510 ล่าง 46 นะคะ510 ล่าง 46 แอดหลุดไปนะคะสำหรับในรอบพิเศษ 947 นะคะ 947 ล่าง 11 แอดก็หลุดไปนะคะ ในรอบปกติ 441 ล่าง 66 นะคะ41 แอดมาในชุดกันนะคะพี่ๆจ๋า41 แอดมาในชุดกันเนาะส่วนล่าง 66 แอดหลุดไปสำหรับในรอบ VIP นะคะ586ล่าง 82 นะคะ 86 มาคู่กับ 89 ตัวที่แอดเน้นนะคะ ส่วนตารางมาเช่นกันตาราง 82 ก็มานะคะ เด่นที่ 2 แอดมาแต่ 8228 แอดไม่มีนะ อันนี้คือเข้าตารางนะคะ ตัวที่แอดจับคู่มา 2 คู่นะคะพี่ๆจ๋า ยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ วันนี้ก็มาแบบไม่โอเคเลยนะคะ ตัวที่แอดเน้นไม่มาเลยนะคะพี่ๆจ๋าตามกันต่อแล้วกันเนาะของงวดวันที่ 24 นะคะพี่ๆจ๋าวันที่ 24 นะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋ากดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะ สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจกลุ่มแนวทางของแอดนะคะ ID Line อันนี้นะ ID Line ของแอดนะคะ เพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีนึง ID Line ของสาวหวึงตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเข้ากลุ่มแอดดึงเข้าเองนะคะ แอดดึงเข้ากลุ่มเองนะคะ เพิ่มเพื่อนมาก่อนเนาะ ถ้าไม่ใช่ ID Line นี้แล้วไปผิดกลุ่มเด้อ นะคะ ฮานอย สูตรมัดรวมวันนี้แนวทางเลขธูปมาอีกแล้วนะคะใน 41 เนาะ 41 ในรอบปกติเมื่อวานมาทั้ง3หน่วย3ตัว3หน่วยนะคะ ปังมากเลยวันนี้มาแค่ในรอบปกติบนนะคะ 41พรุ่งนี้ลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวแอดจุดไว้นะคะ เพราะว่าแอดก็ต้องออกไปทำงานเนาะ ตามต่อกันที่สูตรมัดรวมนะคะ ชุดกันก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันนะคะว่าวันนี้แอดมีตัวไหนกันบ้าง ย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะแอดไม่รู้ล่วงหน้านะคะว่าจะมาตัวไหนคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างก็อย่าว่ากันเด้อแอดก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะคะ ทุ่มเทเต็มที่แล้วกับเวลาการให้ทำให้แนวทางฟรีนะคะ ตามต่อกันที่ตารางตัวเด่นเลยแล้วกันนะคะ แอดให้เด่นไปที่1นะคะเด่นไปที่1 2 9นะคะเด่น2 9นะคะ ตารางตัวเด่นนะคะเด่นที่1 2 9นะคะ5 3 7นะคะสำหรับเด่นสุดในตารางนะคะแอดให้เด่นไปที่2แล้วก็1นะคะเด่นไปที่2แล้วก็1ตัวที่แอดจับคู่นะคะมี2 1 2 5 2 7 2 9นะคะ ส่วน1เนาะแอดให้เด่นไปที่1 1 0 1 3นะคะ15 10มาแล้วมาอีกได้เนาะแล้วก็16นะคะตามต่อกันที่ชุดกัน สำหรับชุดการแอดให้ไปที่90นะคะ39 56แล้วก็57นะคะทีนี้สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ แอดให้เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่ๆจ๋ามีเข้ามีหลุดนะตัวเด่นที่2นะคะเด่นสุดที่2แอดให้ไปที่25แล้วก็29สำหรับท่านที่ไม่ชอบ29ก็กลับหัวเป็น26แล้วกันนะคะสำหรับเด่นที่1แอดให้ไปที่15 16นะคะ90 93นะคะวันนี้กลับหัวเองนะคะสำหรับ9กับ6 6กับ9นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะสำหรับท่านไหนอยากได้รัฐบาลไทยออมสินนะคะเดี๋ยวแอดลงให้ในกลุ่มแล้วนะคะรับได้ในกลุ่มเลยนะคะแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ